สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับการแนะนำหนังสือประจำสัปดาห์ จากกลุ่มงานบริการสารสนเทศ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในสัปดาห์นี้ เนื่องในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ประชาชนชาวไทยได้ถวายพระราชสามัญนามว่า พระปิยมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่พัฒนาประเทศด้วยพระราชกรณียกิจสำคัญหลายประการ เพื่อน้อมนำรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสัปดาห์นี้ ห้องสมุดจึงขอแนะนำหนังสือที่เป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้าที่มีให้บริการในห้องสมุดมาให้ทุกท่านได้ชมค่ะ เริ่มกันที่เล่มที่หนึ่ง เรื่องนิทราชาคริต เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชนิพนธ์ไว้เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อพระราชทานเป็นของขวัญแก่พระบรมวงศานุวงศ์ในวันขึ้นปีใหม่ มีลักษณะเป็นลลิตสุภาพ มีทั้งโคลงสี่สุภาพและร่ายสุภาพ ที่ได้เค้าโครงเรื่องมาจากนิทานของชาติอาหรับ ที่มีผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษไว้เรื่อง Sleeper Awakens ซึ่งเป็นนิทานซ้อนอยู่ในหนังสือนิทานอาหรับราตรี หรือพันหนึ่งราตรี บทพระราชนิพนธ์นิทราชาคริต มีเนื้อหาที่สนุกสนาน สำนวนไพเราะ เป็นเรื่องราวชีวิตของอาบูฮัสซัน เด็กหนุ่มเสเพ แห่งนครแบกแดด ผู้ถูกเพื่อนนับร้อยหักหลัง เมื่อเขาไร้สมบัติติดกาย กระทั่งกาลิฟผู้ครองนคร ปลอมตัวพระองค์มาเป็นสามัญชน เรื่องเกิดความสนุกสนานอลเวง ท่ามกลางบรรยากาศแห่งดินแดนอาหรับ ทั้งสัมผัสได้ถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี และธรรมเนียมปฏิบัติแห่งศาสนาอิสลาม ลักษณะตัวเล่มเป็นปกแข็ง ทรงคุณค่า คณะกรรมการอำนวยการจัดงานน้อมรำลึกร้อยปีวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้จัดพิมพ์ไว้ในวาระร้อยปีแห่งการสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยกรมศิลปากร เล่มที่สอง เรื่องเงาะป่า พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีลักษณะตัวเล่มเป็นปกแข็ง ลวดลายสวยงามทรงคุณค่า บทละครเรื่องเงาะป่า ฉบับสอบชำระ เป็นการจัดพิมพ์ครั้งที่สาม พร้อมด้วยต้นฉบับลายพระหัตถ์สมเด็จเจ้าฟ้านิภานภดล เป็นวรรณคดีการละครชั้นเยี่ยมของไทย ที่เป็นเลิศทางด้านวรรณศิลป์ คีตศิลป์ และนาฏศิลป์ ถือเป็นวรรณคดีที่รวมศิลปะสามด้านไว้อย่างเต็มเปี่ยมในเรื่องเดียว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ถาวร สิกขโกศล มหาบัณฑิตทางด้านภาษา และวรรณคดีไทย ได้สอบชำระพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ กับต้นฉบับสำคัญถึงห้าฉบับ จึงได้บทละครเรื่องเงาะป่า ที่ถูกสมบูรณ์ที่สุด ทั้งได้เขียนคำอธิบายอันทรงคุณค่าไว้ข้างต้นอีกด้วย ที่สำคัญยังได้ถ่ายภาพต้นฉบับลายพระหัตถ์สมเด็จเจ้าฟ้านิภานภดลไว้อย่างสมบูรณ์ จึงเป็นหนังสือบทละครเงาะป่าที่ทรงคุณค่าที่สุด ไม่อาจหาที่ไหนเทียบได้อีกแล้วค่ะ เล่มที่สาม พระราชหัตถเลขาส่วนพระองค์ สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ ขณะทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรป พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ หรือ รศ. หนึ่งร้อยสิบหก ได้จัดพิมพ์ขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยมูลนิธิสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุลพระธิดา ลักษณะตัวเล่มของหนังสือ เป็นปกอ่อนสีขาว หน้าปกเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ฉายที่เมืองฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี ในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ในหนังสือพระราชหัตถเลขาส่วนพระองค์นี้ ท่านผู้อ่านจะได้เห็นว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตรากตรำพระวรกาย และหนักพระราชหฤทัยในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังประเทศต่างๆในทวีปยุโรปอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก เพราะทรงได้เล็งเห็นแล้วว่าการเสด็จไปต่างประเทศของพระองค์ในครั้งนี้ เป็นประโยชน์กับทางราชการและเอกราชของประเทศชาติค่ะ เล่มที่สี่ เรื่องไกลบ้าน พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่หลายคนรู้จักและชื่นชอบ พระราชหัตถเลขาจำนวน สี่สิบสาม ฉบับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์ถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้านิภานภดล เมื่อเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพัน สี่ร้อยห้าสิบ นับเป็นพระราชนิพนธ์ชิ้นเยี่ยมที่เป็นรอยแก้วทำนองจดหมายเหตุรายวัน ทรงพระราชนิพนธ์พรรณนาว่าด้วยถิ่นฐานบ้านเมือง และบรรยายถึงขนบธรรมเนียมต่างๆของนานาประเทศ พระราชนิพนธ์เรื่องไกลบ้านนี้ มีด้วยกันทั้งหมดสามเล่มค่ะ ในเล่มที่หนึ่ง เริ่มตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งถึงสิบเก้า พระองค์เสด็จพระราชดำเนินออกจากกรุงเทพ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เล่มที่สอง เริ่มตั้งแต่ฉบับที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบเอ็ด พระองค์เสด็จประพาสประเทศเยอรมนี เดนมาร์ก นอร์เวย์ ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี และเล่มที่สาม เริ่มตั้งแต่ฉบับที่ สามสิบสอง ถึง สี่สิบสาม พระองค์เสด็จออกจากประเทศเยอรมนี และเสด็จนิวัตกลับประเทศไทย ณ วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นอกจากเนื้อหาที่สนุกสนานแล้ว ในตัวเล่มหนังสือยังมีภาพประกอบที่น่าสนใจด้วยนะคะ เล่มที่ห้า ประชุมพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้า ภาคปกิณกะ เล่มที่หนึ่งและสอง เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ซึ่งได้รวบรวมเป็นหนังสือชุด ประชุมพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้าภาคปกิณกะ รวบรวมหมวดพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่กระจัดกระจายพลัดพรายอยู่ในที่ต่างๆ ให้เป็นหมวดหมู่ จะง่ายต่อการค้นคว้าและอ้างอิง ในห้องสมุดของเราได้มีให้บริการเป็นเล่มที่หนึ่งและเล่มที่สอง ประชุมพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้าภาคปกิณกะเล่มที่หนึ่ง มีเนื้อหาประกอบไปด้วย พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้า เรื่องวัดนามบัญญัติและวัดราชประดิษฐ์ พระราชดำรัสในรัชกาลที่ห้า เรื่องวังหน้า พระราชปรารภในรัชกาลที่ห้า เรื่องความตายในท่ามกลางอายุ พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้า เรื่องประเพณีทำบุญวันเกิด และพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้า เรื่องวัดสมอลาย อันมีนามว่าราชาธิวาส และประชุมพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้า ภาคปกิณกะสอง มีเนื้อหาประกอบไปด้วย พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้า เรื่องพระราชปรารภเรื่องอนาคตการ พระราชนิพนธ์เรื่องฝนดินสอ พระราชปรารภเรื่องพระพุทธชินราช เสด็จประพาสคลองแสนแสบ วินิจฉัยเรื่องกฤษณาสอนน้อง และสมโภชพระนครร้อยปี นอกจากพระราชนิพนธ์ที่ได้แนะนำไปทั้งห้าเรื่องนั้น ในห้องสมุดของเรายังมีหนังสือที่มีข้อมูลน่าสนใจ น่าศึกษาค้นคว้าของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าอีกหลายเล่มนะคะ สามารถค้นหาเพิ่มเติม และทำการยืมได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ หากไม่อยากพลาดการแนะนำหนังสือดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Nrru Library Service สำหรับสัปดาห์นี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ